สวัสดีครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนแนวทางการเล่น Enzo โรมมิ่ง นะครับผมใน solo rank คอน สี่สิบ กว่าดาวนะครับมาดูซิว่าจะเล่นยังไงนะครับให้มีโอกาสได้ดาวมากที่สุดนะสำหรับ Enzo ของเราเนาะก่อนที่เราจะเริ่มเกมครับผมเดี๋ยวเรามาดูdraft ฮีโร่ฝั่งเราแล้วก็ฝั่งตรงข้ามกันนะครับผมทีมเราก็จะมีฮายาเตะนาคอส Enzo ไอรีอเลเตอร์ฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะมีเฟนิกลอเรียวมูลาดอลิสและก็มิงนะครับผมเกมนี้น่าจะเป็นมิง offlane นะไม่น่าจะเป็นมิงโรมมิ่งนะครับผมสบายครับผมยืนสู้กับอลิสนะ ไหวชิวแน่เลยแต่ทำไมฮายาเตะเต้นแบบนั้นวะอัพสองครับผม เล่น Enzo ก็ต้องอัพสองมาก่อนนะทุกคนนะ เพราะว่าเป็น skill ควงโซ่นะครับผมแล้วก็เอาไปใส่ศัตรูนะ แล้วก็กดย้ำอีกทีก็จะดึงศัตรูมาหาเรานะครับประมาณนั้น อุ้ยเราเรียกกับอลิสมาถึงกลางไวจังวะ ชึบควงโดนด้วย หืมแต่ดึงไม่ได้นะทุกคนเขาต้องอยู่ในวงเรานะครับเราถึงจะดึงได้ ลืมบอกไปเวลา Enzo ควงเนี่ยก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยวิ่งช้าลงด้วยนะ หรือว่า slow นั่นเองนะครับ เอาเฟนิกเฟนิกไม่มีสองครับ พึบอือหือ พลาดจริงอลิสมาแล้วว่ะ น่าจะมากับลอเรียวแน่เลยครับลอเรียวอยู่กลาง เดี๋ยวไปตีนกช่วย carry ก่อนนะ ตีไหมครับผม นกต้องคุมให้ได้นะทุกคนนะ อ้าวอลิสรอบนี้พี่ไม่พลาดนะน้องดึงมา ฮายาเตะปาดไป อุ้ยมูลาดมาถอย เดี๋ยวผมรอใส่กับมูลาดเลยทุกคนไม่ต้องกลัวผมเราลุนแทงลุนแทงนี่ มูลาดเขาคิดว่าผมน่าจะมีตัวซ้อนมาเมื่อกี้ ทำไมนาคอสยังไม่มาล่างวะเนี่ย ยืนหนักก่อนครับผมเผื่อมีตัวลงนะสำหรับคอมโบ Enzo แบบง่ายๆก็คือสองแล้วก็หนึ่งนะครับผมกระชากเขามานะแล้วก็กดสองย้ำอีกทีนะแล้วก็จะแบบดึงศัตรูมาหาเราได้ง่ายนะครับผม ถ้าระยะมันไม่ถึงนะ อยู่กลางสองเลยครับผม เดินตาม jungle นะครับผมเวลาเล่น roam เนาะ อ้าวรอเลี้ยวมาครับเหมือนจะเห็นเราหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมดึงแล้วนะ สวย อุ้ยฮาจะเตะลำอุ้ย ฮาจะเตะโดนอะไรวะน่ะ หายเลยอลิสฟิตแล้วนะ มาดิ อุ้ย นี่ดึงมายังไงโอ้โหอเลเตอร์ปัง skill หนึ่งไม่โดนอุ้ย อุ้ยแล้วมาสี่ตัวแบบนี้ต้อง flick ออกแล้วครับผม ไอริใจเย็นเพื่อนไอริใจเย็นอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอริเกือบมาหาเรานะเมื่อกี้ไม่งั้นผมโดนแบบกระสุนฟินิกเลยนะอือมูลาดปาด mage ผมคาป้อมเลยเขาน่าจะตีมังกรนะครับเดี๋ยวเราไปดูมังกรแป๊บ ทันหรือเปล่าเนี่ย เฟนิกก็ไม่ตีนะ เอาตีอยู่ มีแค่ลิสเหรอ ทำไมเลือดเจ็ดพัน อ๋อตีดากันอยู่ครับอ้าวเฟนิกเฟนิกงัดดึงมาแบบนี้ อุ้ย ไปแล้วครับผมรอดได้สอง skill ว่ะ สอง ulti เลยเมื่อกี้อย่างคุ้ม มาเร็วมาเร็ว รอดึงฟินิกครับผม ไม่โดน ถ้าโดนบอกเลยว่ามีตาย โอ้แล้วลงมาสองขนาดนี้ ขอไม่ยุ่งก่อนนะครับผม โอ้เฟนิกเปิด map อีกแล้ว เพื่อนตีมังกรนะผม รอเลี้ยวอยู่พุ่มหน้าหรือเปล่านะ โอ้โห แล้วมาแบบนี้ครับ แต่ทีมเรามีเลเตอร์ รอดึงแล้วก็ ulti ครับผม ลาคิวแบบแจ่มๆแต่ผมไปช่วยบนแป๊บ ทันปะวะ โอ้โหมูหลาดมีพุ่ง ไม่ทันไม่เป็นไรครับผม ลงกลางแป๊บนะ ทำไมเราเป็นโรมมิ่งแบบสายลาดจังวะทุกคน นาคอสไหมเพื่อน ใจเย็นใจเย็น เอาอลิสมา อลิสมาแบบนี้ไม่รอดนะครับ จังหวะนี้ ดึงมา skill สองไป พูดผิดแล้วจังหวะนี้ skill สาม อุ้ย แล้วเพื่อนล็อกแบบนี้ ผมจะไหวหรือเปล่า ปึ๊บ โอ้โห ชิบหาย ผมดึง หลบ ulti นาคอสบันเทิงแล้วว่ะ อู้แล้วรอเลี้ยวไม่ตาย เลือดเหลือหนึ่งข้อ อุ้ยพลาดจริงเมื่อกี้ นาคอส ulti ผมดึงหลบเฉยเลยอะ อ้าวเล่นเล่นล่างครับโซโล่ได้เฉยครับแบบนี้ ขอปิดบนแป๊บหนึ่งนะ ไอ้นี้ไม่กล้าเล่นบนใช่ไหม พี่มาแล้วน้อง เอ้า ไปนู่นแล้วเหรอ ปึ๊บ ยังไง flick ไปแล้วครับผม ได้ flick มาหนึ่งครับตรงนี้ เดี๋ยวต้องรีบ warp ลงล่างแล้วครับ เพื่อนจะสวย โอ้โห แล้วสวยจริง ปิดมูลาดได้หรือเปล่า อุ้ยยังได้ครับนาคอสตัวนี้ ขี้รัวตึงจัด เดี๋ยวเราต้องเฝ้าล่างให้กับ carry กันครับ ไม่งั้นป้อมแตก เฮ้ยนาคอสมา รอเลยรอเลย เฟนิกต้องมาครับผม เฟนิกมันเปิดตาเราอีกแล้วนะครับผม จบเลย น่าจะได้ป้อม สวย โอ้โหไม่ได้แล้วแบบนี้ บันเทิงละอึ๊บ ดึง ไป อุ้ย เกือบตาย อุ้ยแล้วได้ assist ด้วย อันนี้เป็น skill ติดตัวนะ ของเจ้าตัว Enzo นะครับ เมื่อเราได้ assist นะ หรือว่าเราได้ kill นะครับ ก็จะฟื้นฟูเลือดให้กับเรานะครับ แล้วเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะ แล้วก็ศัตรูที่โจมตีเราเนี่ยก็จะเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคนนะ ประมาณนั้นนะครับผม มูลาดว่าไง เคลียร์คลิปก่อนเลยแล้วกันครับผม จริงๆเมื่อกี้เนี่ยผมเกือบไม่รอดนะทุกคนนะ ถ้าผมไม่ได้กด ulti ของ Enzo นะครับ เพราะว่า ulti ของ Enzo อ่ะเวลาที่เราพุ่งนะ มันจะลด damage ของศัตรูด้วยนะครับ อ้าวแล้วจับโดนแบบนี้ก็ เสร็จพี่ดีครับน้อง เสร็จพี่ดีครับน้อง บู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 เพื่อนนาคอสมา สวยงาม คอมโบ Enzo ผมว่าเป็นคอมโบที่แบบเล่นง่ายมากเลยนะทุกคนนะ สองแล้วก็หนึ่งนะครับ คอมโบแบบ basic เลย อมูลาดโอ้โหเงาอยู่ไกลจัด ถ้าถึงมีตาย และเลนบนว่ายังไงครับมิงตรงนั้นแล้วผมเดินไปสามครับอุ้ยยังเจ็บ ยังเจ็บจังหวะนี้โอเค เปิดตายเพื่อนทันอยู่ ใน assist ด้วยนะทุกคนนะ skill มันโดนแบบฮีโร่ฝั่งตรงข้ามด้วยอุ้ยดึงโดนนั่นเนี่ยแบบเนี้ยกระชากมายังไง ล็อกล็อกไว้ ชิบหายเมื่อกี้ผมนึกว่าอเลเตอร์แต่ยังดีครับที่ได้ kill ได้ kill ได้ไงก็ไม่รู้เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมนึกว่าตัวเอลิเป็นอเลเตอร์นะ <laughs> ว่าอยู่ทำไมไม่ล็อกวะอเลเตอร์อยู่กลางนี่หว่า เฟนิกซ์ไปไหนละ เฟนิกซ์หายตัว เข้ากลางกันต่อครับ เกมนี้ขึ้นเป็นเกาะสะท้อนนะทุกคนนะเพราะว่าเจอมูลาดแล้วก็เฟนิกซ์นะครับอ่าแล้วผมจับโดนแน่นอนโอ้โหแล้วกด Purify มาแบบนี้ครับ แบบนี้ใครซวยเพื่อนถอยก่อนเลย ไปแล้วดักกันต่อครับมันต้องมีตัวมาแหละตรงกลางผมเห็นหลายตัวแล้วตรงนี้ เอามูลาด มูลาดว่าไงน้อง เอาและ ulti แบบนี้แล้วก็ดึงครับอเลเตอร์ เรียบร้อย skill ล็อกอเลเตอร์มาพอดีเปนะทุกคนเมื่อกี้ หนึ่งวิพอดีเปครับผมเอามิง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  มิงได้ต่อเนี่ยอ่าแล้วได้มิงต่อครับดึงมา ulti ไปนะทุกคนนะเพราะว่า ulti เรามันก็จะลดแบบ damage ของศัตรูนะครับ เวลาเราพุ่งอะไรแบบนี้นะอลิส ไม่รอดไม่รอดครับผมเจอลุมประชาทันแบบนั้นนะ ไม่รอดอยู่แล้ว มาแล้ววะ เกมนี้เรามาว่ะทุกคนว่ะ มาตึงจัดว่ะ เคลียร์ไปเพื่อน buff แดงเกิด buff แดงเกิดพ้น buff พ้น buff โอ้โหเลนกลาง เมามันจัดเลยว่ะเลนกลาง ไม่มีใครมาตี buff แดงช่วยผมเลย ตีป้อมก็ได้วะ damage ไม่มีทุกคนตอนนี้ มีแค่ skill ให้กับเพื่อนนะครับแต่บอกเลยว่า Enzo เล่นแบบสายถึกคือแบบถึกมากนะ มูลาดมูลาด ปิดมูลาดแป๊บครับผม ไปแล้วมูลาดไปไหนวะ เช็คแดงก่อนครับไม่มีมูลาดอยู่ตรงนู้นครับผม เฮ้ยดักได้เนี่ย ถ้าเขาใช้พุ่งนะเอาแล้วพุ่งไปแล้วครับตรงนี้ไม่มี skill หนีแล้วครับมูลาด jungle เสร็จโจร อือหือ กดเปิดตาไม่ติดอีก โอ้โหมูลาดเหลี่ยมจุก เอาอลิสอลิสเฮ้ยอลิสโอเค ถอยก่อนเลยครับจังหวะนี้ แต่เพื่อนตายนะ เมดลงมาเพื่อนรออยู่ เอามูลาดครึ่งหลอดไม่ถอยครับ เอาเลยดึง ดึงนะแบบนี้ นี่ล็อกเลยเพื่อน ล็อกมันเลย สวยงาม ได้กรอบสะท้อนมาแล้วครับ บอกเลยว่าเฟนิกกับมูลาดได้ร้องแน่ ตีผมไม่เข้าแน่นอน เติมเลือดก่อนนะทุกคน ต่อไปก็กันเวทครับผม ทีมฝั่งตรงข้ามเวทสามตัวเลยนะ มิง อลิส แล้วก็ลอเรียวนะครับ กันเวทต้องมาครับผม เดี๋ยวไปแทงคองให้เพื่อนก่อนครับผม ตอนนี้อเลสเตอร์โซนนะ buff แดงมาครับผม ดึง ฮึบ ไม่ทัน โอ้โห โอ้โห อือหือ อือหือ โอ้โห แรงจัด แรงจริงแรงจัง ยังไง บน บนสอง อุ้ย กลาง กลางเดือดจัด มา ตีป้อมเลยเพื่อน อุ้ย อลิส ไม่รอดครับแบบนี้ อือหือ ป้อมตีผม เลือดเหลือสองข้อ อย่านะมูลาด มาดิ มาดิ กลับด่วนครับผม ไม่เหมือนเพื่อนจะจบ กลับไม่ได้ครับผม ทีมต้องการเราแบบนี้ อ่า แล้วมิงมาแถมครับเมื่อกี้ เรียบร้อย ในเลือดจากการ assist มาเฉยเรา คุ้มจัด จบได้ครับแบบนี้ เฟนิกซ์ตัวเดียว ฝั่งตรงข้ามอีกสี่วิ ทันหรือเปล่าวะ เราต้องไปกางให้เพื่อนวะ ต้องไปดึงมันมาครับผม ไม่ให้กันป้อม ดึงไม่ได้ เขามีล้าง จบได้ไหม จบได้ไหม เรียบร้อย ชนะเฉย จบไวจัดครับผม เกมนี้ เกมนี้ เอ็ม วี พี ก็ต้องเป็นของ ของ ของเพื่อนนะครับผม ไม่ใช่ของเรา เราได้ที่สอง โอ้โห อย่างตึงครับ solo rank เรา นาคอสชิรัววะ กดไลค์เพื่อนไหมครับ หนึ่งที สกอร์เกมนี้นะครับ สวยมากเลยนะ kill ไปห้านะครับ ตายไปศูนย์ แล้วก็ assist ไปเก้าตัวนะครับผม ไอเทมเกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดนะครับผม สร้างความเสียหายอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็รับความเสียหายอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ teamfight นะครับ เข้าร่วมก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะที่สุดในทีมสำหรับแนวทางการเล่น Enzo Roaming ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครชื่นชอบยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ถ้าคลิปมันออกมาไม่ดียังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะ ทุกคนสามารถติกันได้นะครับ เพราะว่าเพิ่งกลับมาทำ อาร์ วี นะครับผมก็อาจจะมึนงงนิดนึงนะสำหรับการแนะนำหรือว่าการคอมโบอะไรแบบนี้ มันขาดตรงไหนเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย